ตอนน้องไซส์อ่ะน้องไซส์โดนส่งมาเกิดโดยพระพุทธเจ้านะ แล้วน้องไซส์อ่ะมีบุญญาธิการเยอะมาก น้องไซส์อ่ะ สามารถเชื่อมจิตกับทุกคนได้น้องไซส์สามารถมีพลังวิเศษช่วยเหลือทุกคนได้ถ้าไม่เชื่อท่านก็ลองดูสิ ยื่นมือของท่านมา นี่ไง เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ เห็นไหมเราเชื่อมใจเชื่อมจิตได้ไง
โอ้นี่มัน ยิ่งกว่าพุทธศาสนา นี่เรามีบุญมากขนาดนี้เลยเหรอได้ขอบคุณที่มาจุตินะคะท่าน
สาธุ
สาธุน้องไซผู้ที่ลงมาจุติลงบนเพดาน สาธุสาธุขอบคุณที่มาจุตินะคะ
สีดูดิ ลัทธิอะไรอ่ะ ไม่มีจริงหรอกงมงาย
ว่า
ใช่ใช่พี่แดง พี่ว่าเราถ่ายคลิปเอาไปลงโซเชียลไหมเผื่อมันจะดังแล้วมันจะได้ออกไปจากหมู่บ้านของเรา ได้จ้ะได้จ้ะ
สาธุน้องไซที่มาจุติลงบนเพดาน
ขอบใจท่านทั้งหลาย
ฟังนะ คนเรามีขีดจำกัดในสิ่งที่ยอมรับได้ และมีการด่าลูกของฉัน มันเกินขีดจำกัดนั้นไปมาก ฉันไม่รู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่ถึงได้ทำแบบนี้ แต่ขอให้รู้ไว้ว่าฉันจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายลูกของฉัน ด้วยคำพูดแบบนั้นอีก คุณไม่มีสิทธิ์อะไรที่จะทำแบบนี้ เฮ้ย ทัวร์ลงฉันได้ยังไง ลูกฉันน่ะ ดีแค่ไหนจะมารู้เรื่องได้ยังไง ฉันน่ะเลี้ยงลูกมายังไงเธอไม่จะรู้ได้ไง
แม่ครับ
อะไร
มีอะไรเหรอครับ
ไม่มีไปอาบน้ำไป
ครับแม่
รู้เรื่อง
สวัสดีค่ะ พบกับรายการโหนเถาวัลย์พบกับดิฉัน พี่น้ำอวบอิ่ม วันนี้เรามีแขกรับเชิญจากเหตุการณ์น้องไนท์จุติบนเพดาน ที่เป็นประเด็นถกเถียงในช่วงนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใช่พวกคุณไหมคะ ที่ไปอัดคลิปพวกนั้นมา
ใช่ค่ะ
พวกคุณเห็นมีความคิดเห็นอย่างไรกับเหตุการณ์อย่างนี้
ก็มันเป็นเรื่องไร้สาระค่ะ ใช่ค่ะ ไม่มีหรอกลัทธิบ้าอะไรจุติบนเพดาน เป็นบ้าเหรอ เป็นตุ๊กแกหรือไง
แล้วคุณรู้ได้ไงว่ามันไม่มี
มันงมงายจริงๆอ่ะ มันไม่น่าเชื่อ ดูลูกคุณสิยังทำตัวเหมือนเด็กกระโปโลเด็กขาดไอโอดีนอยู่เลย
โอ้ยเด็กสมัยนี้ไม่รู้เรื่อง เนี่ยลูกฉันอะอายุเพิ่งเท่านี้ รู้ไหมว่าเขาอะมีความรู้มากมายแค่ไหน พวกเธอจะมาเทียบอะไรกับลูกฉันได้
2 บวก 2เท่ากับเท่าไหร่คะ
อ๋อสี่ไงครับ
คุณจะบอกลูกคุณทำไมคะ
ฉันไม่ได้บอก ฉันแค่ หาแนวทางให้เขาค่ะ
อ๋อ นั่นขอถามใหม่ค่ะ 3 บวก 3ค่ะ
18
ไม่ใช่
นี่ ไม่จริงละทุกคนทางบ้านด้วย
คุณคะลูกฉันเพิ่งอายุไม่กี่ขวบเองค่ะ คุณจะมาตัดสินเด็กเพียงแค่3 บวก 3ได้ไงคะ
ขอกินหน่อย คุณก็ให้ทางบ้านไป
อยากกินเอสเปรสโซ่ช็อตฉันค่ะ
เอาไหมจ๊ะ
ฟังก่อนฟังก่อน
เอาไหมจ๊ะ
ฟังก่อน ฉันรู้นะคะ คุณทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะคะ คุณแม่น้องไซ นี่มันคือปัญหานะ มันเริ่มจากสิ่งเล็กๆน้อยๆจนตอนนี้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่แล้ว ฉันว่าคุณควรสอนให้ลูกคุณรู้จักแยกแยะอะไรถูกอะไรผิด สอนให้เขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีมากกว่านี้นะ เขายังเป็นเด็กเขายังไม่รู้จักเรื่องอะไร ก่อนที่เขาจะเสียคนไปมากกว่านี้ คุณโอเคไหมคะ
คุณโอเคไหมคะคุณแม่
โอเคก็ได้ค่ะ ถ้าสังคมต้องการ
ดูสภาพก็ยังไม่ยอมรับ
วันนี้รายการเราขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่นาบวบอิ่ม
ลูกฉันเหมือนคนไม่มีสมอง เหมือนคนเอ๋อที่ไม่เคยกินไอโอดีน ลูกฉันไม่มีสติสัมปชัญญะที่ครบถ้วน ลูกฉันเหมือนคนขายมั่ม
แม่ครับ ต้องใช้ไปโรงเรียนอ่ะทำไมเพื่อนเขาไม่เล่นด้วยเพื่อนเขาเบือนหน้าหนีหมดเลย <chuckles>
แม่ขอโทษนะลูกแม่ขอโทษ แม่ขอโทษที่ทำแบบนี้
ลูกแม่ว่าเราควรอัดคลิปขอโทษสังคมนะ เรามาอัดคลิปขอโทษกันเถอะ
ครับแม่
สวัสดีทุกคน ในประเทศไทย ดิฉันและลูกได้รู้สึกผิดมาก และดิฉันรู้สึกผิดเป็นอย่างมากที่ได้สอนลูกอะไรที่ ผิดผิด และอยากให้ทุกคนได้ให้อภัยและยกโทษให้ลูกดิฉันด้วยลูกดิฉันโดน ด่าว่าเยอะมาก ดิฉันขอโทษจริงๆด้วยค่ะ ขอโทษสังคมมากค่ะ
ต้องรู้ไงดีวะ
เพลงไม่ไหวแล้ว
ใช่พวกคุณไหมครับ
เราไม่ปิดหน้ากันเหรอ
โอ้ยอันดิฉัน